โอ้ยอยากเห็นผู้ร้องัได้
สวัสดีคร บสวัสดีพี่น้องครับสดๆครับ
ติดหนึ่งมาแรงหมดแล้ว
ตอนนี้เราอยู่
มีไล่ไปใส่กู
หน้าเวทีสาวน้อย
น้ำลูกสาวไปทั้งแก่ทั้งใดกู
ณที่ว่าการอำเภอ
พูดละทั้งหน้าประตูพูดละ
ปรางกูนะครับจังหวัดศรีสะเกษ
ขอบคุณพี่น้องครับเดี๋ยวไปทั้งนี้ก็อบอุ่นใจพี่น้องนะครับมาให้แรงเชียร์แรงใจเอาเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
บัตร 120 บาทขณะนี้เวลา1 ทุ่ม 30 นาที
นะครับที่ยังว่างอยู่ขณะนี้เวลาตามนาฬิกาไซโก้ของผู้ขาก็อยู่ประมาณ
นะครับว้าพี่น้องเขามาหลายเติบแล้วครับ
เดี๋ยว
ทุ่มครึ่งครับ
นาฬิกายังเกาะ
ไซโก้
ไซโก้
พี่น้องกำลังทยอยเข้ามา
เวลาไหนเราจะมันสิเดิน
แล้วแต่มันสิไปทางใดแล้วทีมงานพ่อโจ
ขายเบื้อง หน้าห้องตัวครับองค์หญิงขายตั๋วเองเลยนะครับ วันนี้
เอาเป็นว่าขณะนี้เอาตามเวลาข่อยแล้วเป็นหลักเนาะ
ครับผม
เวลาข่อยแล้วทุ่มครึ่งแล้ว
เอาเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมครับผมแวะเวียนเข้าไปที่บูธของเครื่องดื่ม
ลุ้นๆกันครับวันนี้ พี่น้องกี่หลายบ่นะครับ อากาศ
ซื้อ
M150
ดีมากนะครับ
เลยจะมาเพิ่นเก็บห้างหนีเด้
เหมาะแก่การฟังร้องฟังลำ
ออกเวลามาเพิ่นเก็บหนีพี่น้องสิบ่ได้มาจะอยู่ในกิจ
นะครับ
เนี่ย
ซื้อไว้จะไปหาคนเสีย
ย่างกับมากับ
คือไว้บ้าน
เขา
M150 แจกเสื้อแจกทอง
เฮาไว้เฮือนเฮาหาพ่อบ้านพ่อเฮือนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ
นะครับ พี่น้องกิจกรรมดีๆจาก
เอาไว้บนอะไรมันก็บ่บูดบ่เน่าขึ้นจะทำส่งเด้
M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับ
เอาไว้ก็ได้หรือแช่เย็นไว้ก็ได้กักมาแต่ให้แต่หน้ากินหรือเสียวไปให้หน้ากินสะกินก็ได้ไป
ย่างกับมาก็เจอกับสาวสวย M150 เลยครับ
ครับ
นะครับกินแล้วกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋าเพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญที่สุดก็คือแจกทอง
แจกทอง
มือไป บันโพวง
โพวง
แจกทองแล้วพอดี
ครับ
ฝนมา
มา เอา
มือนี้ว่ามี
ป้าดทั้งหน้าไหมพี่น้อง
วันนี้เป็นพิเศษครับในราคาต้นทุนราคาของทางบริษัทมาให้กับพี่กับน้องครับหาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ
ครับ ใช่ ก็ได้
มือนี้ในราคา
พี่น้องซื้อเป็นล้านซื้อ บ่ได้เสือเลย
แม่น
ซื้ออยู่บ้านซื้ออยู่ตลาดตะลี่บ่ได้เสือแต่มาที่นี่ได้เสื้อพรีเมียมนะครับเสื้องามเสื้อ
ข้างนอกข้างในกำลังหลายครับ
ต้อนรับลมหนาวก็ ถ้าไล่เป็นแท้ก็คือมือนี้เป็นมือแรกของ ฤดูหนาว
ครับผม
มือเครื่องกันหนาวอยู่ตอนเป็นหนาวหนาวข้าฝน แต่มือนี้มันเป็นหนาวอีหลี
ครับ
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลมอยู่มืดมือมันเป็นพี่น้องครับ
เบ้าที่ว่าเบ้ากับเสื้อนั่นงามอีหลี
ครับ
คันบ่เชื่อย่างไปเบิ่งเอาจับเบิ่งเอางามงามเนื้อผ้าดีหลาย
แม่ ฝากกับพี่กับน้องเลยได้หนังเรื่องไข้ออกตอนนี้ออกหนังกลางแปลงมาเด้
บัตร 120 บาทนะครับพี่น้องวันนี้
ออกหนังกลางแปลง
สำหรับพี่น้องผู้ที่เป็นบุญเป็นงาน
โอ้
อยากจะได้หนังเสียหนังงานโอ้จ้างสาวหน่อยเป็นแพทย์จ้างสาวหน่อยแล้วเพิ่นโซ่แล้วเพิ่นบ่มา
เออ
คิวเพิ่นอยู่นี่ไกลป่ะจะได้เป็นสนับสนุนเพิ่นคือเขาจ้างหนังไข้ออกมาเบิ่ง
โอ้หนังไทยออกกลางแปลงแล้ว
ออกกลางแปลงแล้ว
โอ้
แต่คายอ้อภาค2วันที่22ที่จะถึงนี้อันนี้สวงไปเลย
ครับผม
ที่บวงสรวงเริ่มไทยครับ
บวงสรวงแล้วโอ
เป็นภาค้ 2นะครับภาคออกแบบต้องรอครับ
คึกคักเลยครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวรู้
เพิ่งทุ่มครึ่งเองนะครับ
บวงสรวงเป็นภาค2ตัวเลขมันคือเลขปริศนา
เมื่อนี้สอดแจ้ง
แต่ว่าตอนนี้พี่น้องกำลังติดตามอยู่ตอนนี้คือ
หน้าที่ว่าการอำเภอปรางกู
หนังของ
ลูกสาว
อย่างน้อยเป็นพาลูกพาหลานเล่นของเล่นแล้วเพิ่นก็จะเข้าไปเบิ่งหมอลำตัวแล้วครับนี่
บวงสรวงพร้อมกัน บวงสรวงพร้อมกันแล้วก็จะถ่ายทำให้เสร็จภายในวันที่25 26นี้
ภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่า
ยังหอกปากอยู่ที่ชีวิตอุ้งอิงนี่แหละ
ประมาณนี้
ครับผมก็จะได้เบิ่งให้พ่อได้เป็นแนวทางลูกเต่าเล่าหลานห้าผู้ใดเพื่อจะเดินทางตามฝัน ครับมาในเส้นทาง เป็นไอดอล
แมน
เอานั่นก็พี่น้องก็ติดตามตอนต่อไปเนาะนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องครับขอมาเลยอย่าลืมแวะไปที่บูธ150ตอนนี้เราจะส่งไมค์ให้ทางสาวสวยนมรอทั้งผู้หลัก
ครับผม
เพื่อนได้เอิญพี่เอิญนอกนะครับอันนี้เอิญเสียงเงี้ยวๆให้พี่น้องเฮาอยากได้อยากให้พี่น้องได้ท่องหรือพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเก็บฝาเอ็มร้อยมาก
อันนี้เสียงยาวๆแมน
แต่ว่ามันเป้ามาครับเพื่อว่ามักขีดินเด้
ล่างออก
ต้องมี Y 25 26มันจะเป็นรหัสของมัน
ใช่ใช่จะเป็น Y
ตัว Y แล้วก็เลข25 26นะครับ
เอาได้เลย
เขียนซื้อบีบปั๊บบีบปั๊บใส่หรือผู้ใดก็อยากเขียนมานี่
นั่น
ได้ฝาแล้วปั๊บทิมก็ว่าเป็นคำว่าอยากเอาท่องมานี่
เออ
ไปลุ้นชั่วโมงละ10,000 บาท
รหัสอยู่ใต้ฝา
รหัสใต้ฝา add ไลน์ไปที่M150กับที่นี่
แจกจังไหนแน่บัด
แจกชั่วโมงละ10,000 บาททางรายการโหนกระแส
โหนกับทางรายการโหนกระแสชั่วโมงละ10,000 บาท
ใช่ ชั่วโมงละ10,000 บาทวันหวยออก
วันหวยออกแจก
100,000 บาท
โอ้โห
ในรอบปีรางวัลใหญ่1 ล้านบาท
รางวัลใหญ่ 1ล้าน
ดื่มเครื่องดื่ม M150 ขวดละ10 บาทท่านจะได้1 ล้านบาท
มีแต่ได้ครับได้
มีแต่ได้กับได้หรือว่าจะทารุ่นคุณส่งสักก่อนเลยส่งสักก่อน
ส่งรหัสซะก่อน
ส่งรหัสสักก่อนแล้วจะเอาฝามาเขียนซื้อแล้วมาหยอดตรงนี้
นี่
ได้ทั้งทองได้ทั้งเงิน
สุดยอดเลย
คนยังสิไปดวงดีขนาดนั้น
เนาะ
M150 ฉลองครบรอบ40 ปีเพิ่นมิได้แจกมิได้ให้กับพี่กับน้องเอาเป้าเข้ามาได้พี่น้องเด้อ
ใช่ M150 ให้ครับท่านอย่านิ่งดูดายรีบไปเปิดฝา M150
ใช่
โอ้โห
หรือไปหมุนวงล้อเอาไปหมุน คือพ่อบ้านผู้วงเขาว่าเสียงเฮ่ว่าสั่น
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บาดเฮ่ว่าหมุนวงล้อ
มีรางวัลคือกัน
มีรางวัลครับ จะขวดกูซื้อ5 ขวดได้เนาะ5 ขวดมีสิทธิ์ลุ้นแม่งบ่ลูกสาว
เดี๋ยวไปศึกษาตรงนั้นเลย
เอาไปศึกษาทั้งพุ่นโอ้
โอเคนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่ได้ยินเสียง เนาะเอาไปหาลูกสาวคอยทั้งพุ่นเด้อนะครับพี่น้องเฮามีแต่ได้กับได้ครับ
เดี๋ยว จะไปกับเคลียร์คนข้างใน ครับ ปาดข้างในกับพ้องในข้างนอกกับพ้องนอกครับ สาวกับพ่อผู้สาว <laughs> เปิดล้อเจ้าหน้าที่ล้อเจ้าหน้าที่สหอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอิร์ธ ครับ เอามาครับ เดี๋ยวเพื่อนยี่เข้าไปก่อนครับเดี๋ยวเพื่อนเอิร์ธออกมาไหม ครับมาตั้งกระถาก่อน ตอนนี้รอเจ้าหน้าที่มาปั๊มแขนปั๊มบัตรนะครับ เพิ่นก็นั่งรออยู่ข้างในก็หลายแล้วครับ คาดว่าคืนนี้อายะแน่นอน
จากวันนี้ กลับสู่ฟ้าดินเดิม และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นประจำ
สถานที่ดี นะครับ มีห้องน้ำห้องท่าบริการ นะครับ
แต่ภาพทรงจำ
ร้านค้าร้านขาย นี่เข้าสู่บรรยากาศแห่งการฟังร้องฟังลำอย่างแท้จริงเลยครับลมหนาวมาเมื่อวานนี้ ถึงกับ 18 องศากันเลยทีเดียว
ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมนี้ร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆจึงคงยังอยู่ข้างๆเรา
ไปสัญญาณไปเรียนข้างหลังครับ
ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดัง
สวัสดีค่ะ
สุดแสนไกล ยามคิดถึง
สวัสดีค่ะน้องหญิง กินข้าวไป กี้สวัสดีครับกินข้าวกินน้ำไปนั่น
สวัสดีค่ ฮะ
กินข้าวกินน้ำไป
กินแล้วค่ะ กินแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยกินแล้ว
โอ้ จะได้พักผ่อนที่
ค่ะขอบคุณค่ะวันกินแล้วกันที่นอนตอนนี้
ครับ
นอนพักผ่อนทำงานต่อค่ะ
โอเค ไปไทยนี่
ครับ
อ้าวมังรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า
อาบน้ำอ่ะ
บ่ครับไปรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะครับ
<laughs> ทำท่าถือกระตาพ่อคือ
แม่นครับ
เพราะเพิ่นว่าบกกุยเฮ้ย
เขาบังคับให้ผมบ่อาบเขาบังคับ
มาครับไปยังครับไปเปลี่ยนผ้า
ถ้าบ่อาบบ่ให้นอนนำว่าซั่น
โอ้
บอสเดี๋ยวว่าเอาน้ำเตี้ยมือกันได้พ่อนะ
ทำท่าใส่ผมเปียกมากหน่อยดิ เอา
ฝากบอกน้องตั้น
แต่ที่เฮ็ดฮะ
ฝากบอกน้องตั้นนะครับ
ฝากให้ยังก็บอกรถนี่ไม่ว่างเลย
กินฮอดครับ
คิดฮอดไผ
กินฮอดน้องตั้น
บู ย มีสถานที่ดีครับ ผ่านปูน ผ่านสนามหญ้า ผ่านขี้ตม ผ่านอะไรมาหลายๆ อย่างนะครับ เป็นไงพ่อครัว เดี๋ยวแล้ว โอ้ สุดยอด ปามหน้าไปเทล่ะ นอนบ่ สวัสดีครับแม่ โอ้ เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนครับ